เปิดฉากจะเจอพระเอกมีนามว่าเจชิวหนุ่มโสดซิงวัยสามสิบสองซึ่งเขากำลังนั่งเครียดเพราะเพื่อนที่อยู่ข้างห้องพาสาวมาซีดอุยบือบือซึ่งเธอเสียงดังสนั่นจนพระเอกเริ่มทนไม่ไหวตะโกนบอกเพื่อนว่าขอดูด้วย จนวันรุ่งขึ้นพระเอกบ่นเพื่อนแต่เช้าที่เขาซีดอุยบือบือลั่นบ้านเพื่อนเขาชื่อว่ายอนกูเขาเป็นหนุ่มเจ้าชู้ควงสาวมาบ้านไม่ซ้ำหน้าซึ่งต่างกับพระเอกที่เป็นหนุ่มเนิร์ดขี้อายไม่กล้าสบตาผู้หญิงก็เลยโสดซิงจนถึงวันนี้ จากนั้นพระเอกก็ไปทำงานเขาเป็นทนายความที่หัวหน้าไม่ค่อยจะปลื้มเพราะความขี้อายของเขามันมีผลต่อการว่าความซึ่งเขาจะไม่กล้าสบตาอัยการและทนายผู้หญิง แต่ในขณะเดียวกันเขากลับกล้าสบตากับเพื่อนร่วมงานที่ชื่อซูยอนและเธอเป็นสาวคนเดียวที่เขาแอบชอบมาหลายปีแล้วซึ่งในระหว่างนั้นซูยอนต้องไปว่าความเธอเลยขอให้พระเอกช่วยไปรับลูกค้าแทนเธอ แต่ถ้าว่าลูกค้าดันเป็นผู้หญิงซะงั้นพระเอกก็ถึงกับโลกเพราะเขาไม่กล้าสบตาลูกค้าแถมเขาเดินเผลอมองต่ำเธอก็คิดว่าเขาโรคจิตก่อนจะวีนใส่เขาชุดใหญ่ หลังเลิกงานพระเอกก็ไปบาร์เหล้าและบ่นให้ยอนกูฟังว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเขาต้องโดนไล่ออกแน่ๆยอนกูก็แนะนำว่าเขาควรจะหัดจีบสาวจะได้เลิกกลัวผู้หญิงสักทีซึ่งในระหว่างนั้นสาวแซบชุดแดงก็เดินเข้ามายอนกูเลยโชว์พระเอกตามไปจีบสาวนั่นทันทีแต่เธอไม่เล่นด้วยแถมไล่เขากลับโต๊ะซะงั้นยอนกูก็ถึงกับเซ็งปกติเขาไม่เคยพลาด แล้วในคืนนั้นยอนกูก็ไปหาสาวปล่อยพระเอกกลับบ้านคนเดียวซึ่งในระหว่างนั้นชีวิตเขาก็ต้องเปลี่ยนไปเขาเจอสาวแซบชุดแดงนอนหมดสติที่กองขยะซึ่งเขาก็จำได้ว่าเพิ่งเจอเธอที่บาร์เหล้าก่อนเขาจะพยายามปลุกแต่เธอก็นิ่งแถมตัวเย็นเฉียบจะโทรไปเรียกกู้ภัยแต่มือถือก็ดันแบตหมดพระเอกเลยตัดสินใจพาเธอไปที่บ้านเขาก่อน จนไปถึงบ้านดูเหมือนเธอจะเมาหนักมากพระเอกก็เช็ดตัวให้แต่ในใจก็แอบหวั่นไหวซึ่งในระหว่างนั้นพระเอกก็ต้องช็อกที่รู้ว่าเธอไม่หายใจแล้วเขาโลกทำตัวไม่ถูกจะเรียกตำรวจก็ดันลังเลกลัวตกเป็นผู้ต้องสงสัยเขาลองปลุกเธออีกครั้งเขย่าเรียกเธอให้ตื่นจนเธอกลิ้งมาทับตัวเขาแล้วในทันใดนั้นพระเอกก็หมดสติไปผ่านไปไม่กี่อึดใจเขาก็ตื่นมาช็อกอีกรอบที่รู้ว่าตัวเขาอยู่ในร่างสาวแซบซะงั้น พระเอกก็ถึงกับโลกโทรไปตามยอนกูมาช่วยซึ่งเขาก็ได้แต่งงว่ามีผู้หญิงที่ไหนใช้เบอร์พระเอกโทรมาหาเขาพระเอกก็เลยโมว่าเพื่อนนายพึงมองเท่งให้รีบกลับมาที่บ้านด่วน ยอนกูมาถึงก็ช็อกที่เห็นพระเอกไม่หายใจแล้ว และเขาคิดว่าสาวแซบทำพระเอกสิ้นใจแน่ๆ พระเอกในร่างสาวแซบก็พยายามจะบอกว่าในร่างเธอก็คือเขาเอง แต่ยอนกูก็ไม่เชื่อ บอกจะโทรไปแจ้งตำรวจ พระเอกก็รีบห้ามและพูดความลับสมัยเด็กที่เขารู้กันแค่สองคน ยอนกูก็ช็อกไปเลย เพราะมีแต่พระเอกที่รู้ แล้วเขาก็ยอมเชื่อและบอกจะช่วยหาทางกลับร่าง จากนั้นพระเอกก็ไปอาบน้ำ แต่ถอดยกทรงไม่เป็น ยองกูก็รีบอาสาช่วยถอดให้พระเอกซะงั้น แล้วเขาก็จ้องไม่พัก ก่อนพระเอกจะต่อว่าเพื่อนว่าอย่าฉวยโอกาสจากเธอ รุ่งขึ้น ยอนกูก็หาทางช่วยให้พระเอกได้กลับเข้าร่าง ซึ่งเขาก็หาข้อมูลจนรู้ว่าหมอดูช่วยได้ แต่ก่อนจะออกไปหา เขาก็พาแวะซื้อเสื้อผ้า เพราะเขาอยากควงสาวแซบให้คนที่เห็นอิจฉาเล่น จากนั้นเขาก็พาไปหาหมอดู ซึ่งหมอพูดเดาไปทั่วไม่ตรงกับความจริงสักอย่าง แต่พอพระเอกจะกลับจู่ๆหมอก็พูดขึ้นมา ว่าในร่างกายสาวแซบมีผู้ชายอยู่ในร่างเธอ ทั้งคู่ก็ได้แต่ช็อก เชื่อทันทีว่าหมอช่วยได้ พระเอกก็ยอมจ่ายเงิน ก่อนหมอจะบอกว่าวิธีสลับร่างตามตำราที่ศึกษามา นั่นคือร่างกายทั้งคู่ต้องมีการปฏิสัมพันธ์ ยอนกูเลยอาสาช่วยจะลองบือๆกับเพื่อนซะงั้น พระเอกก็ไม่เอาด้วย บอกขอไปหาวิธีอื่น เขากลับไปคิดทบทวนว่าสลับร่างกันตอนไหน จนเขาเริ่มนึกขึ้นได้ว่าตอนที่โดนกิ้งทับปากสาวแซบมาจูบเขาด้วย ซึ่งเขาก็มั่นใจว่านี่คือการปฏิสัมพันธ์ แล้วเขาก็ไม่รอช้ารีบจูบร่างตัวเองทันที ซึ่งมันก็ได้ผลพระเอกกลับร่างตัวเองได้ ทั้งคู่ก็ดีใจมากก่อนจะช่วยกันคิดว่าจะเอายังไงกับร่างสาวแซบ รุ่งขึ้น พระเอกก็สืบประวัติว่าสาวแซบเป็นใครกันแน่ โดยเขาขอให้ผู้ช่วยสืบจากรูปและลายนิ้วมือ ซึ่งในระหว่างนั้นซูยอนก็มาบอกเขาว่าเราต้องไปหาลูกค้า จากนั้นหลังจากคุยกับลูกค้าซูยอนก็ชวนไปเดินเล่น ซึ่งในระหว่างนั้นซูยอนก็เกือบสะดุดล้ม และมันก็ทำให้เธอนึกถึงเหตุการณ์เมื่อสิบปีก่อน ตอนที่เธอเจอพระเอกกับยอนกูเป็นครั้งแรก ซึ่งเธอมาเดินขึ้นเขา แต่ดันล้มเดินต่อไม่ไหว สองหนุ่มเลยเข้ามาช่วย ซึ่งเธอประทับใจมาก และยังจำได้จนถึงวันนี้ แล้วในคืนนั้นหัวหน้าก็พาไปเลี้ยงฉลอง เพราะทุกคนผลงานดีมาก หลังจากหัวหน้ากลับทุกคนจะไปเที่ยวผับกันต่อ แต่ด้วยความกลัวผู้หญิง พระเอกก็ไม่กล้าไป ก่อนพวกจะแซวว่าเขาเป็นโรคกลัวผู้หญิง ทำให้ตั้งแต่เกิดมาพระเอกไม่เคยเข้าผับสักครั้ง พระเอกก็ได้แต่เซ็งกลับไปนั่งน้อยใจที่บ้าน ก่อนเขาจะบอกยอนกูว่าอยากไปเที่ยวผับสักครั้ง ยอนกูก็ได้แต่ห้าม เพราะในผับผู้หญิงเยอะมาก พระเอกเลยบอกว่าเขาจะไปด้วยร่างสาวแซบ จากนั้นพระเอกก็สลับร่าง เขาอยู่ในร่างสาวแซบและลองไปเที่ยวผับครั้งแรก ซึ่งเขาก็ตกเป็นเป้า มีแต่หนุ่มมารุมจีบเขา และในขณะเดียวกัน ยอนกูก็ออกล่าสาว และบังเอิญไปเจอซูยอน ทั้งคู่ก็ทักทายกัน แต่ในระหว่างนั้น สาวคนหนึ่งก็ชนยอนกู จนเขาเซไปกอดซูยอน พระเอกดันเห็นพอดี ซึ่งเขาก็หึงเธอมาก เพราะเธอกับยอนกูเคยคบกันเมื่อหลายปีก่อน พระเอกก็ได้แต่เซ็ง เขาคิดว่ายอนกูจะกลับไปคบกับซูยอน ยอนกูก็ปฏิเสธ บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ นั่นเพราะสไตล์เขาคือรักสนุกแต่ไม่ผูกมัด เขาได้ซูยอนไปแล้ว จะไม่กลับไปคบเธอเด็ดขาด แต่ถึงอย่างนั้น พระเอกก็ยังคิดว่าซูยอนยังรักยอนกูอยู่ และด้วยความที่ยอนกูอยากจะเป็นทนายมาก เขาท่องหนังสือมาแปดปี แต่สอบทนายไม่ผ่านสักที พระเอกก็เลยเสนอว่าเขาอยากสลับร่างกับเพื่อน เพราะเขาอยากเป็นยอนกู เขาจะได้ใกล้ชิดซูยอน ส่วนเพื่อนก็ได้เป็นเขาและได้ลองเป็นทนายสักครั้ง ยอนกูก็ตอบตกลงก่อนจะเริ่มสลับร่าง โดยพระเอกไปจูบสาวแซบ พออยู่ในร่างเธอ เขาก็ไปจูบยอนกูและสลับร่างกับเพื่อนสำเร็จ ส่วนยอนกูในร่างสาวแซบก็เข้าไปจูบร่างของพระเอก หลังจากนั้นยอนกูในร่างพระเอกก็ได้เป็นทนายตามฝัน สาวที่ออฟฟิศก็งงที่เห็นเขากล้าสบตาผู้หญิง และในขณะเดียวกัน พระเอกในร่างยอนกู เขาก็นัดซูยอนกินข้าว ก่อนเขาจะชวนเธอคุย พูดถึงตอนที่เคยคบกัน ซูยอนก็บอกว่าเธอจำจดหมายรักได้ ยอนกูเคยเขียนให้เธอตอนที่เขาไปเป็นทหาร ซึ่งเธอประทับใจมาก เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี และในระหว่างนั้น จู่ๆซูยอนก็บอกว่าเธอรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป พอเขาเริ่มดูสุขุมและดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ส่วนยองกูในร่างพระเอก เขาก็ใช้ความรู้ทั้งหมดที่ท่องหนังสือมาแปดปีว่าความชนะได้อย่างง่ายดาย ผู้ช่วยก็ถึงกับงงที่เขาว่าความชนะแถมกล้าสบตาอัยการผู้หญิง ยองกูก็ติดใจที่เขาได้เป็นทนายความ ซึ่งเขาดูมีความสุขที่ได้อยู่ในร่างพระเอก ส่วนเรื่องประวัติสาวแซบผู้ช่วยก็ยังสืบหาไม่เจอ และในระหว่างนั้นพระเอกก็บอกยอนกูว่าเขาคิดว่าซูยอนน่าจะลืมยอนกูไม่ได้ ยอนกูก็ปิ๊งไอเดีย โดยเขาบอกให้พระเอกใช้ร่างเขาฟันเธอแล้วทิ้ง เธอจะได้รังเกียจยอนกู แล้วตอนที่เธอ hurt พระเอกก็ค่อยไปดามใจ แต่เขาไม่เอาด้วย บอกคิดแบบนี้กับเธอได้ไง วันต่อมายอนกูในร่างพระเอกได้รับมอบหมายจากหัวหน้าให้ว่าความคดีเมียหลวงฟ้องหย่าผัวมหาเศรษฐี ถ้าเขาทำได้สำเร็จเขาจะได้รับโบนัสก้อนใหญ่ ยอนกูในร่างพระเอกก็ดูตื่นเต้นกับงานนี้มาก ซึ่งในระหว่างนั้นซูยอนก็มาบอกว่าเธอไปกินข้าวกับยอนกู เขาโอเคกับเรื่องนี้ไหม ยอนกูในร่างพระเอกก็ตอบส่งๆว่าไม่เป็นไร ซูยอนก็ดูเสียใจ เธอแคร์ความรู้สึกพระเอก เธอเลยรีบมาบอกเขาก่อน จนวันต่อมาพระเอกในร่างยองกูก็เหมือนจะคิดอะไรบางอย่าง เขาโทรไปชวนซูยอนเดินขึ้นเขาด้วยกันอีกครั้ง ซึ่งเธอก็ยังจำได้ว่าเมื่อสิบปีก่อนยอนกูช่วยชีวิตเธอไว้ แต่ความจริงแล้วเธอเข้าใจผิดมาโดยตลอด ตอนนั้นเธอหมดสติและพระเอกแบกเธอลงเขา ในขณะที่ยอนกูเขาก็เนียนว่าเป็นคนแบก เพราะเขาอยากทำคะแนนและจะจีบซูยอนให้ได้ แล้วในคืนนั้นพระเอกก็พาไปค้างรีสอร์ท นั่นก็เพราะเขาจะลองทำตามที่ยอนกูบอก โดยเขาใช้ร่างยอนกูขอซีดอุยบือๆกับเธอ แล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็ทำตามแผนยอนกู เขาซีดอุยบือๆแล้วทิ้ง ทำให้เธอรังเกียจยอนกู ซึ่งมันก็ได้ผล ซูยอนผิดหวังมาก บอกคิดว่าเขาจะโตขึ้น แต่สุดท้ายก็ยังเหมือนเดิม พระเอกก็เสียใจมาก รู้สึกว่าเขาคิดผิดที่ใช้แผนชั่วร้ายแบบนี้ ทำร้ายคนที่เขารักมาก หลังจากนั้นพระเอกก็เซ็งไปเลย และเขาอยากกลับเข้าร่างเพื่อจะไปดามใจซูยอน แต่เขาต้องรอเจ็ดวัน เพราะยอนกูขอร้องว่าอยากทำงานใหญ่ให้เสร็จก่อน แล้ววันรุ่งขึ้น ยอนกูจะไปหาหลักฐาน คดีที่เมียหลวงฟ้องหย่าเสียมหาเศรษฐี เขาหิ้วสาวแซบไปด้วย และสลับร่างกับเธอไปสืบ ซึ่งเขาหลอกนัดเสี่ยไว้ว่ามีสาวแซบมา entertain ระหว่างรอเสี่ยอาบน้ำ เขาก็จิกหลักฐานสำคัญก่อนจะชิ่งไปได้สำเร็จ แต่พอยอนกูจะกลับ เขาก็ต้องช็อกเพราะร่างพระเอกไม่อยู่ในรถ แม่บ้านก็บอกเขาว่าเธอเรียกกู้ภัยมารับ เพราะเห็นเขาไม่หายใจแล้ว ยอนกูก็ไม่รอช้า เขารีบโทรตามพระเอกก่อนจะตามไปที่โรงพยาบาล ทั้งคู่ก็หาทางเอาร่างพระเอกกลับไปให้ได้ ยองกูก็หว่านเสน่ห์ชวนคนเฝ้าออกไปนอกห้อง พระเอกในร่างยอนกู เขาก็รีบสลับร่าง เขากลับเข้าร่างตัวเอง คนเฝ้าก็ได้แต่ช็อก คิดว่าพระเอกเป็นผีซะงั้น ก่อนพวกจะพากันหนีออกจากโรงพยาบาลไปได้ จนกลับไปถึงบ้าน พระเอกก็บอกยองกูว่าจะพาสาวแซ่บไปทิ้ง ยองกูก็ไม่เห็นด้วย บอกว่าเธอยังมีประโยชน์ แถมเธอทำให้พระเอกได้มีครั้งแรกกับซูยอนด้วย ยอนกูยังบอกอีกว่าซูยอนก็ชอบพระเอก เพราะตอนที่อยู่ในร่างเขา เธอเคยมาถามว่าเธอไปกินข้าวกับยอนกู พระเอกโอเคกับเรื่องนี้ไหม ซึ่งนั่นหมายความว่าเธอแคร์ความรู้สึกเขามาก พระเอกก็เริ่มของขึ้น ถามเพื่อนว่าทำไมเพิ่งบอก เขาต่อว่าเพื่อนชุดใหญ่ และบอกให้ปรับปรุงตัวได้แล้ว จากนั้นพระเอกก็รีบไปหาซูยอน ซึ่งเขารวบรวมความกล้าสารภาพกับเธอว่าเขาแอบชอบเธอตั้งแต่แรกพบ ซึ่งสิบปีก่อนเขาเป็นคนแบกเธอลงเขา ส่วนพวกจดหมายรักที่เธอคิดว่ายอนกูเขียน เขาก็เป็นคนเขียนทั้งหมด แม้แต่สมัครงานเขาก็เลือกที่เดียวกับเธอ ซูยอนได้ฟังก็ขำที่พระเอกกล้าพูดสักที เธอบอกรู้มาตลอดว่าพระเอกแอบหลงรักเธอ ส่วนเรื่องจดหมายรัก ซูยอนก็จำลายมือเขาได้ แต่ในระหว่างนั้นเขาดันพยายามจะบอกว่า ตอนที่เธอกับยอนกูซีดอุยบื้อๆในรีสอร์ทในร่างนั้นก็คือตัวเขา แต่ยังพูดไม่ทันจบ ซูยอนก็โกรธซะก่อน บอกเขากับยอนกูคุยกันได้ทุกเรื่องจริงๆ แถมเธอยังคิดว่าการที่พระเอกมาหาเพราะแค่อยากฉวยโอกาสก่อนจะไล่เขากลับทันที จนเธอเข้าไปในบ้าน พระเอกก็ตะโกนบอกว่าเธอกำลังเข้าใจเขาผิด นั่นเพราะเขารักเธอมาก รักเธอด้วยความจริงใจ รักเธอมาตลอดสิบปี เวลาต่อมา พระเอกก็พาสาวแซบไปทิ้งไว้ที่ป้ายรถเมล์แต่หลังจากนั้นไม่นาน ป้าคนหนึ่งก็เจอสาวแซบซึ่งป้าจะปลุกให้ตื่น แต่พลาดล้มจูบเธอซะงั้น แล้วนั่นก็ทำให้ป้าเข้าไปอยู่ในร่างสาวแซบซึ่งแกกระปี้กระเป๋าก่อนจะหาโบกรถหนุ่มๆ บอกให้ช่วยพาเธอไปเที่ยว หลังจากนั้นพระเอกกับซูยอนก็เป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมงาน แต่ในระหว่างนั้นพระเอกก็ลองรวบรวมความกล้าชวนซูยอนไปออกเดท บอกเขาอยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับเธออีกครั้ง ซึ่งเธอก็ตอบตกลง เธอยอมให้โอกาสพระเอก จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ